เออเพลงนี้
ตบรางวัลตบรางวัล
อารมณ์
ให้ตังค์ด้วยนะ
แล้วกันไม่ต้องคืนนาทีแล้วนะลูกหยุดเลย ไม่ต้องให้นาทีแล้วนะหยุดไปเลย
เรื่องก็ลำคาญเลยร้องได้
ร้องตัวอะไรเออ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 
ฟังยังฟังอ่ะ
ไปยังไง
ของขวัญปีใหม่ ฟังให้ฟังแล้วลองเพลงฟัง
ฟัง
สุดคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยโสมกาย ปากพี่ตะโกนกูถึงยอดชูเพื่อนร่วมกาย ไม่รู้ว่าเจ้าจมหายลอยไปแห่งใดเล่านา ใจพี่แทบขาด แล้วมือคงยังจำยังเจ้าตามหานางแก้วดวงตา ศพน้องเจ้าลอยล่องอยู่ใต้ท้องสุธารา
อืม
หรือว่าลอยออกนอกเจ้าพระยาจึงค้นหาไม่พบศพบัวลอยยัง เจ้าว่ายน้ำไม่เป็น ยังลงว่ายเล่น
จะตบมือ มีตังค์ละ
เพียงเห็นชื่นเย็นนิดหน่อย น้ำเชี่ยวเรือเจ้าจึงเป็นเหยื่อคลองบางกอกน้อย จิตใจพี่ให้เศร้าสร้อย ถึงบัวลอยแม่จอมขวัญ สุดลาสุดฟ้า เขียว เธอเป็นแม่พระองค์เดียวที่เหนี่ยวใจรักคงมั่น เจ้าสิ้นใจต่อหน้าด้วยพี่คว้าเจ้าไม่ทัน เหมือนพี่ที่ข้าเปรียบดวงชีวัน จอมขวัญนงนุช สุดบูชา
จบแล้ว
เนี่ยเห็นไหมบุญวาสนาคนไม่เหมือนกัน คนหนึ่งถือโทรโข่งร้องยังไม่มีคนฟังเลย ร้องโทรโข่งโอ้โหฟังกันใหญ่เลย
ตอนนี้เราได้ยึดไปแล้วนะครับ
บุญวาสนาไม่เหมือนกันขนาดหน้าตาก็สูสีกันนะ
สบายใจได้นะอาจารย์นะ
หน้าตาก็สูสีกัน
เราจะไม่รำคาญกันต่อไปแล้ว
รู้ บุญมันอยู่ที่บุญวาสนาไม่เกี่ยวกับหน้าตา
เดี๋ยวกันขอบคุณ กล่าวขอบคุณ
ครับ
เอาอันนี้ไหม
ได้ยิน ครับผมก็
เงินตะโกน ตอนดูกรรม
ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้มา